สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการ นี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้เราก็มีเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยได้รู้จักดีนะคะ นั่นก็คือเมนูที่เรียกว่า กุ้งค่ะ กุ้งกระเทียม เป็นวิธีการง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็เครื่องปรุงไม่เยอะไม่ซับซ้อนด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าการทำกุ้งกระเทียมเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรค่ะ
ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม กุ้งแชบ๊วยนะคะ ผ่าหลังแล้วก็เอาขี้ออก กระเทียมพริกไทยรากผักชีหรือสามเกลอ น้ำปลา อิริทริทอล น้ำมันมะพร้าว ผักชีเพื่อการตกแต่งค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำลำดับแรกเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาสามเกลอนะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้เขาเนี่ยนะคะ ออกสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอากุ้งสดของเราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะ พอเขาเริ่มสุกแล้วนะ เราก็ค่อยๆพลิกนะคะ กุ้งเขาจะเปลี่ยนสีเริ่มเป็นสีส้มๆอ่อนๆนะคะ คือเราไม่จำเป็นนะ ว่าจะต้องแบบสุกสุกมากมันจะแข็งไปรับประทานไม่อร่อย หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็เริ่มปรุงรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยอิริทริทอลนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้ว ก็นำเอาน้ำอะค่ะที่ได้จากสามเกลอนะคะ ลงไปผัดผสมอีกทีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งกระเทียมพริกไทยอะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ไม่ยุ่งยาก ไม่ได้เอาไปทอดให้มันกรอบแต่เราเนี่ยต้องการดึงความหวานนะคะ ที่มาจากกุ้งสดของเรานะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยสามารถเสิร์ฟพร้อมรับประทานกับข้าวได้เลยนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเราทานเปล่าๆไม่ได้ทานกับข้าวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งกระเทียมพริกไทยค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ